เราขึ้นรถไฟทั้งหมด สาม สายด้วยกันนะคะ สายแรกที่เราขึ้นใกล้บ้านที่สุดก็คือสายสวนหลวงรเก้านะคะ แล้วก็ไปต่อสายสีน้ำเงินนะคะ MRT จากนั้นก็วนลูปมาต่อสายสีเขียว แล้วมาลงที่สำโรงนะคะ ขึ้นสถานีจากสำโรง มาลงที่สวนหลวงรเก้าค่ะ
ศรีนครินทร์ forty-two
เรานั่งรถวนลูปนะ เรียกวนลูปเนาะ นั่นแหละค่ะ ตั้งแต่ซอย สี่สิบสอง เนี่ยนะคะ สวนหลวงรเก้านี่อยู่ซอย สี่สิบสอง นะคะ อยู่ใกล้กับที่พักที่เราพักอยู่ พี่อนัทกับแฟนค่าเวลาในการที่จะรักษาสุขภาพแฟนนะคะ ซึ่งไม่ค่อยสบายนะคะ ยังเดินกระเพกกระเพกอยู่เลย เราก็จองที่พักไว้หลายวันนะคะ แฟนก็เหงาๆนะ ชวนมานั่งรถไฟฟ้าเล่นนะคะ
Handrail or stand firmly while standing.
ที่นั่งน่ารักจัง เลยค่ะทุกคน เย้
สถานีต่อไปศรีนครินทร์ สามสิบแปด Next station ศรีนครินทร์ thirty-eight
ใช่ เห็น hotel ที่พี่ธนัทนัดพักอยู่
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
นี
ขอบคุณค่ะ
่
สถานีสวนหลวงร เก้าเนี่ยอยู่ใกล้ซีคอนสแควร์มากที่สุดนะคะ
Attention please.
ถ้าใครจะมาเที่ยวก็ลงสถานีนี้ได้เลยง่ายสุดแล้วนะคะ
ฝรั่งมองใหญ่เลยนะ เพลินละค่ะคราวเนี้ย
ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ Thank you.
สมัยก่อนนะคะพี่ธนัทนั่งสองแถวไปทำงานนั้นลำบากมากแหมถ้ามีรถไฟเหมือนอย่างตอนนี้สบายเลยค่ะ แต่ว่าที่หัวหมากนะคะ มีอุปสรรคนิดหน่อยเลยเดี๋ยวยังไงจะเล่าให้ฟังค่ะ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลและรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานี Next station หัวหมาก Interchange with Airport Rail and Eastern Line Railway.
ทางเข้าหัวหมากนะคะ
คือสถานี Airport Link หัวหมากนี่จะอยู่ห่างจากสายสีเหลืองประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ถ้าเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเราต้องลงจากสถานีหัวหมากก่อน แล้วก็ถ้าใครมีสัมภาระต่างๆนะคะ ต้องลากกระเป๋านะคะ ก็จะมีทางให้เดินนะคะ แต่ว่าเป็นมันไม่ใช่ skywalk คือทางให้เดินด้านล่างค่ะ แล้วก็ข้ามทางรถไฟด้วย ค่อนข้างลำบากนิดนึงอะค่ะ พี่ธนัทกับแฟนก็เลยต้องนั่งแท็กซี่นะคะ เพื่อไปที่ศรีนครินทร์นะคะ
สถานีต่อไป บางกะปิ Next station บางกะปิ
What are you doing? Be careful. อ๋อ สอดรู้ อยากรู้อยากเห็นนะคะ โค้งน่ากลัวเหมือนกันนะ เสียวอ่ะทุกคน เสียงดังเอียดเอียดเลย <laughs> ต้นไม้ใหญ่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย Bangkok ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่ง โชคชัยสี่นะคะ
ภาวนา Next station ภาวนา
ภาวนานะคะ มี MRT ภาวนาด้วยนะเนี่ย connect ได้เลยนะคะอันนี้นะคะทุกคน
ต่อสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้
มาถึงลาด สบูไลเฮีย
ขอบคุณค่ะ Next station ลาดพร้าว
ต่อ
Terminal Station. Interchange with M R T Blue Line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ
แคนคอนเนค
รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
จุดหมาย ปลายทางแล้ว
Attention please. This train terminates at this station. All passengers, please exit the train. Thank you.
ถึงลาดพร้าวแล้วค่ะ ใครจะไปไหนต่อก็ต่อบูไลน์ได้เลยนะคะ สายสีน้ำเงิน
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้ ผู้โดยสารโปรดทราบ
โอเค
รถไฟฟ้าขบวนนี้
ลาดพร้าว You want to get to the lift? Easy. Okay, the lift. อ่ะ ไปดูสิ นางจะเดินยังไง สายสีน้ำเงิน MRT Turn left เขา connect connect เลยนะ <laughs> Buy one more โอเค กางเกงหลุดตูดแล้วนะคะทุกคน เกงหลุดก้นค่ะ สายสีน้ำเงิน อ๋อ นี่นี่ ดาริ่ง ทูเทน น้ำเงิน ลิฟต์มันมีลิฟต์อยู่ทางโน้นนะคะ แต่คุณสามีถ้าอยากจะเดินบันไดเลื่อน อ่ะ บันไดเลื่อนก็บันไดเลื่อนนะคะ เราเริ่มจากนี่นะคะ จากนี่เลย ลาดพร้าว แล้วก็มานี่ มานี่ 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 เมื่อกี้ก็เริ่มจากตรงนี้นะคะ มานี่ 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 แล้วก็มานี่ มาถึงตรงนี้ จากนั้นเราก็จะต่ออันนี้อีกนะคะ สายสีเขียว มาสำโรง แล้วก็ต่อจากสำโรง มาลงตรงจุดนี้ค่ะทุกคน ดูนะคะ <laughs> เนี่ยลงสำโรงตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นสายสีเหลืองมาลงสวนหลวงรเก้า เพราะเราพักอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเช้าเราก็ขึ้นจากตรงนี้ นี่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  มานี่ มานี่ มานี่นะคะ มาตรงสีเหลืองนี่ แล้วก็ต่อนี่ลงมานี่อีก แล้วก็ต่อมานี่ มานี่อีก ลงมานี่อีก ปึ๊บ มาแล้วรถไฟ
สถานีต่อไป ศรีแบริ่ง Next station ศรีแบริ่ง
ตะกี้คนเยอะนะคะ ไม่ได้ถ่าย
โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์
ก็คอนเน็กตั้งแต่
โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์
ออกจาก
ผู้สูงอายุ
บีที เอสมานะคะ
คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
แล้วก็มาขึ้นที่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
สำโรงนะคะ มันจะคอนเน็กสายสีเหลือง
Attention Please offer your seat.
ยังอยากจะเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่สีแบริ่งนะคะ แล้วก็จะมาสีอะไรอ่ะ สีราชประฟานเหรอ แล้วก็สีเอี่ยม มาสีอุดม แล้วก็จะมาสวนหลวงรเก้านะคะ สถานีที่เราจะลงแล้วก็ขึ้นเมื่อเช้าอะค่ะ นี่เลยเป็นวงเวียนเลยนะคะวันนี้ ลิฟต์โซบะเดสวนหลวงมาถึงแล้วนะคะ สวนหลวง ลิฟต์เฮีย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถจะเคลื่อนที่
เราต้องพึ่งลิฟต์ค่ะทุกคน
Attention please.
ไปแล้ว หวานสวยเชียว